ถ้าเก็บเร็วกว่านั้นก็สิกรอบอยู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเก่านะครับมื้อนี้ได้ตำบักหุ่งเนาะ
ค่ะส้มตำกับอันปิ้งปลาค่ะ
<laughs> ปิ้งปลาครับปิ้งปลาดุกนะครับผมนี่
ปิ้งปลาดุกค่ะ
นี่นี่ครับผม ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุกจักโตเหรอหกโต
โอ้หกโต
หกโตแบ่งกันผู้ละสามโต
เออแล้วก็ไก่เหลือมื้อเช้าเอามาผักข้างเคียงก็เยอะแยะครับผมนี่ล่ะ
ไก่เหลือกับผักเคียง
แซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อมาครับผมกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเอาจัดเลย
มาค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ ข้าวแลงแซ่บๆได้ซิมอัน ตำบักหุ่งเบิ่ง
อืม
ตำบักหุ่งนี่ว่า
ครับ
เผ็ดคัก
อืม เอาเอา ลอง โอ้หิวข้าวครับผม
อืม
มาแซ่บๆกันครับผมถือถ้วยถือผ้าขาวถือถ้วยถือจานมา แซ่บๆสุดยอดเลย
เผ็ดสถาน
เผ็ดป่ะ เอ้ยปลาดุก ปลาดุกห้อยเกลือ
ย่างเตาถ่านหอมๆ
อืม สัวสัวสัว เอา ล้างจักหน่อย อืม
พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงเนาะ
อืม
อืม
มาแซ่บพอเดี๋ยวมื้อนี้
ไปตลาดไปซื้ออันบักฮุงมาหน่วยหนึ่งหน่วยละยี่สิบบาท
อืม
เอามาตามกินข้าวแลงกัน โอ้เสียงมันฝงดอง อืม เผ็ดจนอัน แสบปาก อืม ผมนี่ก็ย่อยไปนำ
อืมตอนนี้แบบแซ่บ
อืม ยอมแพ้บ่ได้เด้เนี่ย
ตัวผู้สิกินให้หมดรอบนี้ล่ะ
อืม หลายหมดเลยถั่วพูพี่น้อง
อืม
จนเหี่ยวจนดำ
คือแซ่บเนาะ
มันเหลืองๆมันมันเป็นถั่วพูอ่อน
แก้บ่ยัง
อืม มันบ่แก่ มันดำลง
ดำหมดแล้วถั่วพู ถั่วพูหลายมื้อ ก็ยังกรอบอยู่ดอก พอกินได้อยู่ โอ้พริก แซ่บจัง
เพิ่มขนมจีนก่อนพี่น้อง
แซ่บแล้วเนาะ
น้ำมันก็ไหลลงพุ่นน่ะ ขนมจีนมันก็เบิดมาเป็นจับงามๆเนาะ
ได้ข้าว
กินขนมจีนแทนข้าว เบื่อข้าวหันมากินขนมจีนแทน อิ่มคือกัน
ปิ้งปลาเฮาก็สุดยอด
ติดไม้ติดมือ
ปิ้งปลาหอม
อืม
ออกพรรษาได้จั่งใดก็เกี่ยวข้าวพี่น้อง
โจยน้ำก่อน
เกี่ยวข้าว เล่ากันม่วนเป็นหยังล่ะ
บักถั่วเด้อพี่น้อง มันบ่กรอบนะ
กรอบบ่
อืม มันอันพุยๆอืม
อื้อเหี่ยว ซื้อมาสองสามมื้อบ่
เนาะ เขาจะบอกว่าหยัง มันแก่บ่
บ่บ่เหี่ยวบ่ อือ
มันฟออ่ะ อืม มันฟอ มันฟอไปอ่ะ ให้เราเก็บมาจากต้นสาก
แม่นบ่
อืม ถ้าเก็บเร็วกว่านั้นก็สิกรอบอยู่
ปลาดุกเห็นแต่หัว มามา ปลาดุกก็หอมดี
ตามบอกพริกไปสาวคนใหม่ แต่มันมันเผ็ดตื่นเต้นดีแฮง เผ็ดจนบ่กล้ากินน้ำ
เขาน้ำมันแสบครับ ทิ้งขยะ
ยังบ่ได้พอแต่กลางเนาะ ถ้ามันกลางมันหลายนี่แหละ แต่บ่ค่อยมากินปลา แพ้กลาง
ปลาหอมดีอยู่ อืม
ยำแรกๆเด้อกลาง
อืมกลางวะ
อืม
บ่ยำมาคายออกเลย
บีบมันเลยมันจะกลาง ย้อนปลามันตัวน้อยนี่บ่
อืม อืม
แซ่บสุดเลย ปลาดุก อืม
ระวังเด้อ อาหาร
โอ้ย สันหลังหัก เกลี้ยงแล้วบ่ นี่บ่ทันเกลี้ยงเลย
หางแล้วมันมัน
กินไปเสร็จไป ทิชชู่ไปใส่นอ
ทิชชู่เฮาบ่มีบ่
บ่เนี่ย
เอาอยู่
บ่ได้มาซื่อๆเอาอยู่
เอา เพื่อให้
ในตู้เสื้อผ้า
โอ้ เอาอยากเอาทิชชู่ก่อนพี่น้อง
ไปเอาโลด บ่ได้ว่าหรอก บ่อย่างนั้นนะในตู้เสื้อผ้า บ่แล้วบ่
บ่มีเลย
อืมบ่ได้ถือขึ้นมานำเตี้ย
ซื้อไว้อยู่
ซื้อไว้บ่ดับ บ่ลงจากรถ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิ่งปลาดุกเพิ่น
พอกินอยู่เด้
ซ้ำอันซื้อไปปล่อยเลยเนาะ
อืม
ลูกปลาดุกบ่
อืม อืม กลางมันระวังเด้อ กินกับตำบักหุ่งแซ่บนะ ตำบักหุ่งตำบักถั่ว สุดยอดพี่น้อง ช่วงนี้ตัว ฝนตกตก ไปไต่เอ้ย
อืมข้าคอไปละ
บ่
ล้างไว้บ่ทัน ไหลลงคอละ อืม
สุดยอด ข้าว
ยำกลางมันแหลกๆ จังกลืนมัน
แซ่บแซ่บแซ่บ บ่เหลือแซ่บ
เหลือแต่ปลากลางหลายขึ้นนะ
อืม บ่ไหวบ่
กลางหลายบท
กินกับไก่ดิ อืมเดี๋ยวเอาบ่
ที่บ่ได้ก่อนอันค่าข้อ อืม เย็นเย็น แซ่บ
อืมไก่
ไก่มีเนื้อก็บ่มักได้น่ะ มักกระดูกไก่นะ กินข้าวตามหลัง มันสิแสบท้อง ไข่ตั้งแต่มื้อเช้า อืม เสียงถุงเท้าเอ้ยเสียงถุงข้าวดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืม
จับนางกัน
อืม แซ่บไหมครับ
เผ็ดบักคักเนาะ
อืม
บ่คิดว่ามันสิเบิด
สุดยอดเลยแซ่บพี่น้อง
อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วค่ะ บ่เผ็ดแหมแบบ กินแล้วตามด้วยข้าวนี่บ่เผ็ดเลยเด้อแต่ว่าถ้ากินตำบักหุ่งแรกๆโอ้โหเผ็ด บ่เผ็ดจั่งใดเนาะพริกซาวหน่วย
ผักบุ้งไว้ ผัดใส่หมูบ่
เอาผักบุ้งมาว่าสิมากินกับลืมซ้ำ
อืม
แซ่บหลายกินอย่างอื่น
อ่าพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะนะครับผม ก็ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเนี่ยครับผม ปลาดุกย่างเกลือกับส้มตำแซ่บๆครับผมนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังครับเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย